สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราหูย้ายแต่ไม่บง คนสองราศีนี้ไปได้ไกลกว่าคนราศีอื่น คลิปนี้นะคะ มาร่วมเปิดดวงคนสองราศีที่เรียกได้ว่า ให้รอหลังราหูย้ายกลางเดือนนี้ แล้วจะหยิบจะจับอะไร เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ราหูมีการย้ายครั้งใหญ่ แต่มีคนสองราศีด้วยกัน ที่ขอให้เตรียมตัวรับทรัพย์ จะเกิดความก้าวหน้า พร้อมกับมีเรื่องที่ต้องระวัง ก็จะมาแนะนำในคลิปนี้กันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมเตรียมรับทรัพย์จัดเต็มเลยนะคะสำหรับคนราศีนี้เรียกได้ว่าเพอร์เฟกต์ค่ะ เพราะว่าดาวราหูย้ายเข้าในเรือนกดุมภะที่แปลว่าเงินทองทรัพย์สิน ดวงดาวลักษณะแบบนี้ส่งผลดี ถ้าหากพูดถึงเชิงความสามารถนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไป จะเป็นราศีที่หาเงินเก่งมากๆ หยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ตั้งหลักตั้งตัวได้ ถึงแม้ว่าดาวราหูย้ายทำให้มีความก้าวหน้าทางการเงิน แต่ก็อย่าได้ประมาทค่ะ มีเงินเยอะก็หมุนเงินเยอะ รายจ่ายก็มีเยอะเป็นเงาตามตัว ให้แนะนำวางแผนบัญชีรายรับรายจ่าย รัดกุมรอบคอบ ชีวิตสดใสขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่งท้ายกันที่อีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ เรียกได้ว่าชาวราศีสิงห์ณขณะนี้นะคะ ถูกดาวเสาร์คลุมอยู่ แต่ข่าวดีคือ ราหูย้ายครั้งนี้ไม่ได้มาซ้ำเติมราศีสิงห์แต่อย่างใดค่ะ แล้วก็โชคดีด้วยที่ดาวพฤหัสยังคงสนับสนุน ดวงของชาวราศีสิงห์จะเปลี่ยนแปลง เกิดความก้าวหน้า เกิดความสำเร็จ เพียงแต่ดาวเพิ่งย้าย รอให้ดาวนิ่งๆอีกสักพัก แล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมาย เรียกได้ว่าปังแน่นอนค่ะ สำหรับในเรื่องราวความรัก หุ้นส่วน มีเกณฑ์พลัดพรากเปลี่ยนแปลง จะเกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัว ในจุดนี้ก็ต้องระวังกันเอาไว้หน่อยด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสองราศีที่เรียกได้ว่า ราหูย้ายครั้งนี้ไปได้ไกลกว่าชาวราศีอื่นนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ